สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอจะทำแรนดอมในหัวข้อ คุณและเขาจบกันแล้วจริงๆหรือยัง สำหรับใครที่กำลังมีปัญหากับคนรัก คนที่เลิกลากันไปแล้ว คนที่ตัดขาดตัดจบ คนที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้ว แต่คุณยังรักยังรู้สึกดีกับเขาอยู่ ถ้าคุณมีคำถามนี้อยู่ในใจไปกันต่อกับพี่หมอนะคะก่อนอื่นพี่หมอขอดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ก่อนนะคะว่าพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน จะใช่พลังงานของคุณไหม เรามาดูพลังงานกันก่อนนะคะ เก้าดาบ ราชาถือไม้เท้า เก้าถ้วย พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ผ่านความเจ็บปวดเสียใจมาอย่างหนักมากๆ จากการกระทำของคนคนหนึ่งที่คุณรัก คนที่คุณรัก คนที่คุณไว้ใจ เขาทำร้ายจิตใจคุณ ทั้งคำพูด ทั้งการกระทำ และเขาเลือกที่จะเดินจากคุณไป ทิ้งให้คุณอยู่กับความเสียใจและความเจ็บปวด แต่ตัวคุณเองยังไม่เคยคิดที่จะเลิกรักเขา คุณยังครองโสด คุณไม่เปิดใจให้ใคร แต่คุณรอการกลับมาของเขาคนนี้ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าใช่พลังงานของคุณไปกันต่อกับพี่หมอนะคะ แล้วสำหรับคลิปนี้จะมีธาตุราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ชาวธาตุลม ราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู ชาวธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิกค่ะ ถ้านี่คือพลังงานของคุณไปกันต่อกับพี่หมอนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณและเขาจบกันแล้วจริงๆใช่ไหม คุณและเขาจบกันแล้วจริงๆใช่ไหม หนึ่งดาบ สองดาบ ไนท์ถือไม้เท้า The World Temperance ราชาถือเหรียญ เด็กถือเหรียญ The Sun ราชาถือถ้วย เด็กถือไม้เท้า ไพ่ใต้สำรับ Knight Knight ถือไม้เท้า เอ้ Knight ถือดาบค่ะ จากพลังงานที่ขึ้นมานะคะ ถามว่าคุณจบกันแล้วจริงๆหรือยัง มันยังจบกันไม่เด็ดขาด มันยังจบกันไม่จริงนะคะ คุณและเขาจะต้องมีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจ กลับมาเปิดอกคุยกัน กลับมาพูดคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา คุณทั้งสองคนจะได้มีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจกัน เพราะระยะเวลาที่คุณทั้งสองคนแยกทางกันไป มันทำให้เขามีเวลาคิดทบทวนตัวเอง ทำให้เขามีเวลารู้ใจตัวเอง ถึงแม้วันนั้นจะเป็นตัวเขาเองที่เลือกที่จะเดินจากคุณไป เป็นตัวเขาเองที่เลือกจะไปเปิดตัวกับคนใหม่และทิ้งคุณไว้ เขาไปเปิดตัวกับคนใหม่เลือกทางเดินใหม่ แต่การใช้ชีวิตแบบนั้นผ่านไปในระยะเวลาหนึ่ง เขาก็รู้ใจตัวเองว่าทางที่เขาเลือก คนที่เขาเลือก มันไม่ได้ทำให้เขามีความสุข มันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกอบอุ่น เหมือนการมีคุณอยู่ข้างๆ ถึงแม้คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันบ้าง มีเถียงกันบ้าง มีทะเลาะกันบ้าง แต่คุณก็ยังคอยเป็นคนที่ให้กำลังใจ ให้เขามีแรงผลักดันที่จะสู้และพัฒนาตัวเอง ในวันนี้เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะกลับมาหาคุณ แต่มันต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะคะ อาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ เร็วที่สุดที่พี่หมอเห็น น่าจะเป็นภายในสองเดือน สองเดือนนับจากนี้คุณทั้งสองคนมีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกัน แต่การจะได้กลับมาคบกันต่อหรือไม่ ทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของคุณทั้งสองคน แต่คุณและเขาจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ ขอให้รับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ ขอบคุณค่ะ